เจ้านายหักเจ้านายน้อยหวยศูนย์เพื่อนน้อยศูนย์ลาวศูนย์ อ่ะต่อไปเรามาพูดถึงรัฐบาลอ่ะเดี๋ยวจะได้ให้ใครเอาตัวเด่นรัฐบาลอาจารย์พูดมาสามงวดน่าจะเข้าไป อยู่ประมาณสามงวดเนาะ งวดนั้นอาจารย์บอกตัวเด่นไปสามตัวสามสี่ห้ามันออกสามสี่หรือสี่สามแล้วก็ล่างเก้าห้าและบอกอีกงวดหนึ่งก็คือเจ็ดแปดเก้า มันออกเจ็ดเก้าและล่าสุดมาบอกเจ็ดแปดเก้าเนาะมันออกเจ็ดแปด แต่ที่มาให้คือจะตัดให้เด่น แปดกับเก้าเป็นสี่แม่ เดี๋ยวนั้นจะให้สามตัวนี่แหละ เพราะสามตัวก็บอกอยู่ใครวินกันก็จะเห็นเงินทุกครั้ง อาจารย์ประกาให้ว่าให้ดอก <laughs> เอาไว้กักกักหรือให้สามตัว ถ้าให้เดี๋ยวเขาก็หูนะขณะนี้ก็ไปอยู่ใน TikTok เยอะแยะ เดี๋ยวนะ อาจสิลบไล่เด้อพี่น้องสิ้นสุดเพราะ เดี๋ยว กลุ่มออกรพาจวดหรือเพจออกรพาจวดเนี่ยนะไอ้สิบแปดมงกุฎนั้นก็จะเอาไปลง เนี่ยสิไว้มันเห็น นะครับ นะเพราะฉะนั้นหาซื้อลอตเตอรี่อยู่ในนี่แหละ นะ เดี๋ยวเดี๋ยวสิพิมพ์ให้ นะครับเดี๋ยวจะพิมพ์ให้ดีกว่า รัฐบาลวันนี้ออกวัน จันทร์เด้อพี่น้อง งวดวัน ที่หนึ่งเมษา รัฐบาล หนึ่งศูนย์สี่เนาะ ใส่มือเขียน ตัวเด่นนะ มี ผู้ใด จักฟ้อมมันแล้ว น่าจะได้ไปสามงวดแล้ว แล้วให้ไปอย่างนี้นะ เดี๋ยวจะให้เว้าเนาะ <laughs> จะไม่บอกเด้อแล้วแต่ เทคนิคของแต่ละบุคคลเด้อบัดนี้ เออ แล้วแต่เทคนิคของแต่ละบุคคลเห็นบ่เห็นบ่เห็นก็สิลบเด้อบัด นะมีเด่นตัวนี้แหละ มีบนมีล่าง บนตัวหนึ่งตัวล่างหนึ่งตัว เหมือนที่ทำให้ทุกครั้งแหละแต่ตัวใดบนตัวใดล่างบูบัน <laughs> เดี๋ยวใกล้ๆก่อน วันนี้วันที่สิบเก้า ยี่สิบเนาะ ประมาณวันจันทร์น่ะ พี่น้อง เซเว่นอีเลฟเว่นน่ะวันอาทิตย์วันจันทร์ เซเว่นอีเลฟเว่นเขาเปิดก่อนเดี๋ยวอาจารย์จะมาบอกล่าง มันสิบริว่างสนุกต่อของอ่ะเห็นเนาะ จวบ มักบ่บานี้ อยู่ในหันแหละเจ้าขอเบิ่งเจ้าก็หูตัวเนาะ <laughs> ไปขอดูก็ผมขอเบิ่งลอตเตอรี่ก็หูนะก็ให้ไปมีเกี้ย มีกึ่นใช่ไหม ก็วิ่งไปตัว ให้มาสี่งวดแล้วงวดก่อนสามสี่ห้ามันก็มาสามสี่เก้าห้า งวด มันออกเจ็ดเก้าก็ให้เจ็ดแปดเก้างวดเมื่อกี้ล่าสุดให้ไปเจ็ดแปดเก้าที่พูดครั้งแรกมันออกเจ็ดแปดงวดมินี้เนี่ยสิฮอดดิ ให้ยัง ก็ไปเฮ็ดเอาเนี่ยแม่เนาะจะให้ไปบอกไรเดี๋ยวเขาก็หูเจ้าเจ้ามือเจ้าก็สิซื้อได้บ่ละบัดนี้ เออ อืม นั่นผู้เพิ่นมักเพิ่นก็พิมพ์มาเพิ่นก็หูอยู่จะไปเว้าแฮงโจ๊ะๆไว้ <laughs> นะ นะให้ไปแล้วใกล้ๆแหม ให้เป็นไกลไปแล้วแหมเลขมีแต่เลขเด่นทั้งนั้นนะพี่น้องที่ที่ให้ไปนั่นน่ะ นะให้ไปนั่นน่ะมี มีโอกาส หลาย มีโอกาสแห้ง <laughs> ในการซื้อลอตเตอรี่อ่ะนั่นแหละ นั่นแหละไปหาเบิ่งเอา นะแล้วแต่นะ เพิ่นก็บ่ให้คักปานนี้เด้ล่ะ ก็ยังบอกอยู่ฟอร์มหลังให้อยู่เนาะงวดนั้นไลฟ์สดครั้งแรกหลังหวยออกให้สามสี่ห้า มันออกสี่สามสามสี่ ล่างเก้าห้า และ งวดที่มันออกเจ็ดแปดเก้าก็ให้ไปเจ็ดแปดเก้ามันออกเจ็ดเก้างวดเมื่อกี้ออก เจ็ดแปดครับที่เว่าไปก็เจ็ดแปดเก้าและตัวเด่นเวลานั้นอาจารย์ถึงมาสรุป แปดกับเก้าและมาฟันล่างคือแปด แม่นบ่เอองวดนี้ก็ให้จังสี่ แล้วก็สิมาฟันสองตัวบนล่างจริงๆมันมีอยู่แล้วในหันแหละ ก็ไปเฮ็ดเอาตัว ซ้ำเปิดแพงเหมือนตัวเนาะเอ้ย อย่าให้เฝ้าอย่าให้เฝ้าเฝ้าไปเฮ็ดเฝ้าไปหา เออเฝ้าไปเฝ้าไปเดี๋ยวเขาสิฮู้ เออแม่นหมดละอยู่หันน่ะ นะซื้อไปเด้อ ลากไป นะ นั่น ตัวแรกทุกคนสังเกตไหมล่ะตัวแรกมันสามงวดที่อาจารย์เอาขึ้นต้นนะ เออจะให้บอกสมีกระหลงบากปากเบาละอ่ะประมาณนี้นะครับทุกคนอืมประมาณนี้แหละประมาณนี้เดี๋ยว อ่ะค่อยพบค่อยเจอกันใน วันศุกร์นะวันศุกร์สีไห่เบิ้งอยู่ดอกลอตเตอรี่ เดี๋ยวหาจัดก่อนเดี๋ยวเพิ่นเห็นเดี๋ยวเพิ่นถือเดี๋ยวสิขายแพง <laughs> เออเดี๋ยวไปล่ำล่ำ